สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา Trinity ครับ
trinity ครับ
แจ็คกี้ครับ
ปอเช่ครับ
เติร์ดครับ
ก็วันนี้เรามาช่วยกันแพ็คถุงยังชีพเพื่อมอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับผมก็มาช่วยกันแพ็คทั้งบริษัทเลยนะครับ
หลังจากที่เราแพ็คเสร็จนะครับ เราก็จะส่งมอบให้กับมูลนิธิกระจกเงานะครับ ที่มาช่วยเราเป็นตัวแทนในการกระจาย ถุงยังชีพเหล่านี้เพื่อให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ครับ
ใช่ครับผมก็พวกเราทุกๆคนนะครับได้เตรียมของที่เราคิดว่าเอ่อสามารถช่วยทุกคนได้นะครับในทุกถุง่ยังชีพเลย
ใช
แล้วก็อยากให้สิ่งที่เราแพ็คไปเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนความห่วงใยจากพวกเรานะครับผมอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมขอให้พวกเราผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับผม
สู้ครับ
ครับผม
สู้ๆครับ